สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอีสานพากินชมเที่ยวนะครับวันนี้กินข้าวเช้าครับวันนี้ห้า
อีสานซิมาเฟ่ ไม่ใช่ไทยใหม่เลยอีสานซิมาเฟ่ตั้งหาก
นะครับกินข้าวครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอีสานซิมาเฟ่
นะครับสวัสดีครับนี่ก็คือ
เนี่ย
แกงปลาดุกใส่บักแฟงครับนี่ครับ อันนี้ก็คือต้มกระดูกไก่ครับกระดูกไก่
นี่ก็ อันนี้ก็แกงนี่เลยเต็มเลย
อันนี้ก็คือแกงร่อนใส่ปลาดุกครับประมาณนี้เนาะครับเช้านี้ แซ่บๆครับ
ไม่มีอะไรให้หนูกินเลยหรอเนี่ย ได้ไหม เอาถ้วยก่อน เอามันนี่เลย
นะครับ
หนูจะกินข้าวชักน้ำปลา
มันก็กระดูกไก่ครับนี่กระบอกเผ็ดครับ แกงร่อนกระบอกเผ็ดครับ
เค็ม เค็ม
โอ้ใช้น้ำปลาร้ายเถอะ ครับแกงปลาดุกครับแซ่บๆโอ้ยแซ่บๆกันครับ
อืม แล้วก็เรื่องเงินเนี่ย
ครับผักกาแฟครับนี่ครับแซ่บๆอืม ครับสวัสดีครับชาวยูทูบทุกคนนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็กินข้าวกันนะครับเนาะ ครับไม่กินข้าวน้ำกันเนาะ
ลูกไก่สกัดเจี๊ยบเจี๊ยบ ลูกไก่สกัดเจี๊ยบเจี๊ยบลูกไก่สกัดเจี๊ยบเจี๊ยบ
ข้าวนะครับ แกงกระดูกนี่ แซ่บครับโอ้ยหั่นกระดูกไปเนี่ยบักหมาหน่อยว่าเห็นว่า
อร่อย
สวัสดีครับ อร่อยครับ
ก็หมูมา
แกงร่อนครับอุ่นแซ่บ อืม
กระดูกหมูอีก กระดูกหมู
ดูกหมูดูกไก่ด้วยนะ
อร่อย
แซ่บๆนะครับเนาะ
ไข่มะตูมไหมพ่อ
นะครับกินข้าวครับ
อร่อย
แซ่บๆนะครับ โครงไก่
อืมครับหน่อย
แซ่บๆแกงร่อนครับแซ่บๆโอ้มาน้ำกันกินน้ำกันครับแซ่บๆ นี่ครับ
นี่ดูกหมู
แซ่บๆครับโอ้แซ่บๆอืม
ออกเงิน เงินใหม่เก่งเงินรวดเร็ว
อืม อืม ผมจะตื่นเลยนะ
มีมีมีครับ พ่อกินน้ำอะไรไหมน่ะ
แซ่บครับแซ่บครับ
แซ่บ แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ กินน้ำบ่
สวัสดีครับวันนี้กินข้าวกันสวัสดีครับท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทางช่องรับอีสานพากินชมเที่ยวนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย